สวัสดีครับ วันนี้รถบ้านกัปตันโจ๊กนะครับ ก็มี เจ้า Civic Dimension นะครับ ตัวตาเหยี่ยวมานำเสนอนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ารายละเอียดของ Civic Dimension ตาเหยี่ยวตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัว 2.0 นะครับ เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ ปี 2004 เป็นตัวตาเหยี่ยวแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันนะครับ ก็เริ่มจาก ด้านหน้านะครับนี่นะครับ ไฟหน้า ไฟคู่หน้าสวยๆใสๆเลยนะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นกันชนหน้าของตัวตาเหยี่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็มีไฟตัดหมอกนะครับ สีนะครับสำหรับสภาพสีคันนี้สีสวยเงางามนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ สีสวยเงางามทั้งคัน รถคันนี้บอดี้สวยนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนไม่มี พลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูภายนอกนะครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ เป็นรถเป็นสีเทานะครับ ล้อก็ยังเป็นล้อเดิมๆของเขาเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้แต่งอะไรมานะครับ ก็จะมีด้านข้างมี สเกิร์ตข้างนะครับ สเกิร์ตข้างนะครับ นี่นะครับ สวยงาม ด้านหลังก็ จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็เป็นไฟท้ายขาวแดงเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ รถสีสวยเงางามนะครับ ลูกค้าท่านใดได้ไปไม่ต้องไปเก็บสีเพิ่มเติมไม่ต้องทำอะไรนะฮะ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ K20 นะครับ ที่กำลังนิยม ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ สีสวยเงางาม ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ สภาพล้อนะครับ ก็ล้อเดิมๆของเขาเลยนะครับ ขอบ 15 นะครับ ยางเป็นยางแม็กซิสนะครับ ยางแม็กซิสนะครับ ปี 20 นะครับ ยางปี 20 นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย ไฟหน้าคู่หน้าสวยๆใสๆ นะครับ แล้วเรามาชมภายในกันต่อนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพเบาะหนังก็มีแตกลายบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นหนังเดิมของเขานะครับ ตัวนี้เครื่อง 2,000 นะครับ จะเป็นภายในดำหนังดำนะครับ หัวเบาะก็จะมีรู ออกทรงแนวสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เป็นเครื่อง 2,000 ตัวท็อปนะครับ แผงประตูนะครับ แผงประตูก็จะเป็น มี เป็นเบาะหนังเป็นตัวหนังนะครับ หุ้มหนังนะครับ เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงก็ยังเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ ปุ่มแอร์3จุดนะครับ อันนี้คันเกียร์ก็จะเป็น แป้นเกียร์ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับ ของเขาเดิมๆมาอย่างนี้นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เครื่องเสียงอะไรใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวคนขับก็จะมีเท้าแขนตัวนี้ด้วยนะครับ เบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็เป็นหนังดำเช่นเดียวกันนะครับ ตรงกลางก็จะมี ที่ วางแก้วน้ำนะครับ มีเท้าแขนนะครับ สะอาดสะอ้านสวยงามนะครับ เบาะหนังไม่มีขาดนะครับ นี่นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็สวยงามนะครับ เบาะหนังดำนะครับ เครื่องเสียงก็มีรีโมทด้วยนะครับ มี ที่วางแก้วนะครับ วางแก้วน้ำวางแก้วกาแฟได้สบายนะครับ เบรกมือก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับ เป็นหนังเดิมๆจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แผงประตูก็สวยๆทั้ง4บานนะครับ แผงประตูนะครับ ด้านหลังก็กว้างนะครับ นั่งสบายนะครับ ไม่เล็กนะครับสำหรับ Civic สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ เรามาชมด้านท้ายกันนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ดูมุมขวานะครับ มุมขวาเดิมๆนะครับ นี่นะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ฝาท้ายน็อตไม่ขยับนะครับ เดิมเลยนะครับ สวยงามนะครับผม ด้านหลังก็จะมีล้ออะไหล่นะครับ มี เครื่องมืออะไรอยู่ครบนะครับ เรามาชมห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง K20 นะครับ เครื่อง 2000 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว สภาพเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ มีซุ้มโช้คนะครับ เพจอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ อันนี้ ABS นะครับ สติกเกอร์คันนี้ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ น็อตแก้มก็ไม่ขยับนะครับ ก็จะมี สติกเกอร์โลโก้อยู่ครบนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สติกเกอร์ซุ้มโช้คก็สวยงามนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ น็อตแก้มก็เดิมๆนะครับ ฝากระโปรงสติกเกอร์อะไรก็อยู่ครบนะครับ แต่ก็จะเลอะๆหน่อยก็เพราะว่าเจ้าของเดิมนะครับ ติด ฉนวนกันความร้อนมานะครับ เครื่อง K20 ตัวนี้เดิมๆนะครับ ไม่ได้ติดแก๊สนะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ขับขี่ดีนะครับ อัตราเร่งดีไม่มีรอรอบนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราไป ลองขับกันนะครับ ว่าเจ้า Civic Dimension ตาเหยี่ยว เครื่อง 2,000 ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่อง K20 นะครับ รถวิ่งดีอัตราเร่งดีไม่รอรอบไม่อะไรนะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ปกตินะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นปกตินะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม ภายในหนังดำสวยๆ ช่วงล่างไม่ดังนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ รถคันนี้วิ่ง มาแค่190,882 กิโลแค่นั้นเองนะครับ นี่ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ปกตินะครับ ช่วงล่างเดิมๆล้อเดิมๆก็ น่าใช้นะผมว่านะ ล้อก็เป็นล้อเดิมๆยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆนะครับ ภาษีก็65นะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ พวงมาลัยก็ปล่อยมือได้สบายนะครับ สำหรับเจ้า Civic ตาเหยี่ยวเครื่อง K20 ตัวนี้นะครับ เราตั้งราคาไว้ที่ 158,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รถเก่านะครับ สามารถนำมาแลกมาเทิร์นได้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ